ทราบที่มาของเหตุระเบิดเมื่อวานนี้แล้วครับ
ตกลงเป็นเพราะสัตว์ประหลาดตัวนั้นเหรอ
แต่ที่สำคัญเนี่ยมนุษย์ยักษ์ตนนั้นเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อุลตร้าแมนเหรอ โอ้
ทางตันนี่
ข้าอยากอยู่ในโลกมืดแห่งนี้ แต่ข้าต้องกำจัดเจ้าก่อน
คุณก็คือ
หัวหน้าหน่วย MP
MP เหรอ
Memory Police
ตอน Memory Police
เข้ามาเลย ผมต้องพาเขากลับบ้าน ผมสัญญากับหนูน้อยคนนั้นเอาไว้ แต่ว่า อาวุธก็ไม่มี ตอนนี้ผมเข้าตาจนซะแล้ว
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ Transformation。何が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよ、また立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。これが正しいって言える勇気があればいい、ただそれだけできれば英雄さ。
รองหัวหน้า
ไอ้สัตว์ประหลาดนั่น
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยิง ถ้าใช้ปืนเลเซอร์แล้วก็ผมกับเด็กคนนี้ก็ต้อง
ตอน Memory Police <laughs> ฉันล่าใจเกินไปแล้ว พลังของเจ้ามีแค่นี้เหรอ ทางนี้
รีบไป
เฮีย ข้าจะบอกเจ้าตามตรงก็ได้ ข้าอยากอยู่ในโลกมืดแห่งนี้ แต่ข้าต้องกำจัดเจ้าเสียก่อน เจ้าต้องถูกกำจัด
ทางนี้
ครับ
ล่วงหน้าไปก่อนเถอะ
ครับ แย่แล้ว ทางตันน่ะ
ยิง
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แบบนี้สิการต่อสู้ถึงจะมัน ไว้วันหลังเรามาสนุกกันใหม่
ฟอลส์ ปีศาจตัวนั้นมันเป็นใครเนี่ย เล่นหนีไปหลบไม่ฉันหาเจอ มันน่าหงุดหงิดชะมัดเลย
นายเรเดอร์รายงานจัดการเป้าหมายได้แล้วครับ
CAC รายงานผลกระทบที่เกิดจากแรงระเบิดมีไม่มากนักสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ
ดีใจด้วยนะ
ค่ะ
เห็นนะจัง คงกลัวสิ แต่เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
คอมง กลับฐานได้เหรอ
แต่ผมจะไปส่งเด็กคนนี้ให้กลับถึงบ้านนะครับ
ไปไม่ได้นะ นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา
แต่ว่า
ขอบคุณมากค่ะ
รบกวนด้วยนะครับ
มีแต่เด็กคนนี้ใช่ไหมที่เห็นเหตุการณ์
ใช่ครับ แล้วก็ลูกหมาตัวนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวเรากลับไปหาคุณแม่กันนะจ๊ะ
แต่คุณแม่สั่งให้หนูเอามันไปทิ้งก่อน
ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะรับรองว่าคุณแม่จะอนุญาตให้เลี้ยงแน่นอน
จริงเหรอคะ
อ่ะเราไปกันเถอะ
ดีนะจัง บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
หัวหน้าครับ ทราบที่มาของเหตุระเบิดเมื่อวานนี้แล้วครับ
ตกลงเป็นเพราะสัตว์ประหลาดตัวนั้นเหรอ
แต่ที่สำคัญเนี่ยมนุษย์ยักษ์ตอนนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อุลตร้าแมนเหรอ
หมายความว่ายังไง
นี่คือสัญญาณคลื่นความถี่ที่เราบันทึกไว้จากครั้งกันก่อน และนี่ก็คือจากคราวที่แล้ว
มันเลียนแบบคลื่นความถี่มีลักษณะเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าคลื่นทั้งสองเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะ
ถึงรูปแบบจะคล้ายกันแต่ว่าเราตรวจพบสิ่งที่ตรงกันข้าม สรุปว่ามันต่างกันที่ระยะทางครับ
ระยะทางเหรอ
เหตุการณ์สู้รบเมื่อวานนี้ยังมีหลายเรื่องที่เป็นข้อข้องใจ
ก่อนอื่นเนี่ยขอถามรองหัวหน้าไซโจก่อนนะ ตอนที่บุกเข้าไปในโรงงานผลิตไฟฟ้าเนี่ยคุณสองคนแยกกันไปคนละทางใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมคุณถึงประมาท ปล่อยให้โขมงที่อ่อนประสบการณ์เป็นคนเข้าช่วยเด็กคนนั้น
ผมขัดคำสั่งนะครับ
ขัดคำสั่งเหรอ
ผมขัดคำสั่งของรองหัวหน้าแล้วก็กระทำการเองครับ
เลิกพูดเถอะ
ไม่ครับ ผมจะขอพูดความจริงครับ ผมเข้าไปจนเจอเด็กคนนั้น แต่ตอนถูกสัตว์ประหลาดเล่นงานเนี่ย รองหัวหน้าเข้ามาช่วยไว้ครับ ให้ยิงใส่มันจนแหลกเป็นจุน นี่คือแผนการรบในครั้งนี้ครับ แต่ว่า รองหัวหน้ากลัวเด็กคนนั้นจะเป็นอันตรายนะครับ แล้วก็สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดได้โดยที่ไม่มีใครต้องบาดเจ็บเลย ถ้าหากมีใครต้องถูกลงโทษแล้วก็ ผมจะขอรับโทษเองครับ รองหัวหน้าครับ เมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลยครับ ผมอยากขอบคุณจริงๆนะครับ ผมมาทึ่งมากเลย สงสัยผมจะมองรองหัวหน้าน่ะผิดไปนะครับ ที่จริงแล้วงานนี้มันโหดมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> ขนาดปฏิบัติภารกิจจะลุล่วงไปแล้วเนี่ยเขายังไม่ยอมให้หยุดเลยจริงหรือเปล่าล่ะ
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว
อ้าว
ภารกิจลุล่วงงั้นเหรอ คิดว่าจะชะล่าใจได้แล้วเหรอ
อะไรครับ ทำไมจู่ๆถึง
เธอช่วยชีวิตเด็กคนนั้นไม่ได้ก็จริงนะ แต่อย่าคิดว่ามันจะเป็นความดีความชอบเธอน่ะแค่โชคเข้าข้างเท่านั้นแหละ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ไม่ได้ ดีแต่วู่วามทำอะไรเพ้อฝัน ต้องคอยพึ่งคนอื่นอยู่เรื่อย ฉันต้องมาเจอคนอย่างนายอ่ะ ถือว่าเป็นโชคร้ายของฉัน
วู่วาม เพ้อฝันเหรอ เฮ้ย การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันเพ้อฝันตรงไหนเหรอ
จากเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องในโรงงานผลิตไฟฟ้าเมื่อวานนี้ เด็กหญิงอายุ 6 ขวบที่ติดอยู่ในนั้น ได้รับการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ หลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะ
ผลการตรวจร่างกายทุกอย่างปกติดีจ้ะ
งั้นกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราแวะไปซื้อนมให้เจ้านี่ก่อนดีไหมล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้องไปทำธุระข้างในแป๊บหนึ่งรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ อ้าว
ขอบคุณนะคะ
ดีใจด้วย ที่คุณแม่ยอมอนุญาตให้เอาฮายาเตะนี่กลับไปเลี้ยง
อายาเตะ เจ้านี่ชื่อรามูรุ แม่หนูเป็นคนตั้งชื่อให้ค่ะ
ฮะ
พี่เป็นใครเหรอคะ
ใครน่ะเหรอ ก็พี่ไงล่ะดีนะจัง
ทำไมถึงรู้จักชื่อลีนาด้วยล่ะคะ
นี่ลืมหมดแล้วจริงเหรอเนี่ย ลืมหมดแล้วเหรอ จริงด้วย หมาตัวนี้เราตั้งชื่อว่าไฮยาเตะดีมาก
ฮายาเตะเหรอคะ
เหมือนพระเอกในการ์ตูนสมัยก่อนไง เป็นหมาที่เก่งแล้วก็กล้าหาญคอยช่วยเจ้าหญิงให้พ้นภัยจากเหล่าร้ายไง
เหรอคะ
เพราะอะไรกันนะ
ผู้เห็นเหตุการณ์จะไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง หน่วยของเรามีแผนกพิเศษที่จะคอยจัดการเรื่องนี้
พูดง่ายๆคือลบความทรงจำยังไงล่ะ
หรือว่า ดีนะจังก็ถูกลบความทรงจำ
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเอาซะเลย เป็นเจ้าหน้าที่ไนท์เรเดอร์แต่ว่ากลับมาแอบมองผู้พบเห็นเหตุการณ์อีก
คุณเป็นใครกัน
ชิโตซายะหัวหน้าหน่วย MP
หน่วย MP เหรอ
Memory Police ตามลบความทรงจำเรื่องสัตว์ประหลาดไปจากสมองผู้พบเห็นเหตุการณ์ นั่นคือหน้าที่ของฉัน
แปลว่าคุณเป็นคนลบความทรงจำของลีน่าจังอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง
มีสิทธิ์อะไรไปทำคนอื่นแบบนั้นน่ะเขาจะเป็นคนทำได้ยังไงกันน่ะ
อย่าเข้ามาบอกว่า
จะยอมหรือไม่ยอมก็แล้วแต่
ไปเฮ้ยไปดิเข้ามา
นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
ออกไป
อีกอย่างหนึ่ง ความจริงบางอย่างหากไม่รู้สักแต่แรกมันก็น่ามีความสุขมากกว่า
ช่วยผมด้วย
ห้องผู้ป่วยห้องนี้ มีชายที่เสียสติจากเหตุการณ์ปะทะกับสัตว์ประหลาด
เชื่อผมเถอะ ช่วยผมด้วยเชื่อผมดิแล้วผมเห็นจริงๆด้วยโอ้ยสัตว์ประหลาดทุกมันล่ำเลย เฮ้ยไม่นะเฮ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะ ตอนที่สัตว์ประหลาดออกอาละวาด เขาบังเอิญอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีแล้วก็รอดมาได้คนเดียว
แค่คนเดียวเองเหรอ
และพอมาฟื้นที่โรงพยาบาลเขาก็เพ้อ และกลายเป็นคนเสียสติเพราะความทรงจำอันโหดร้ายนั่นทำเขา
ไม่ อย่าทำอะไรผมอย่ามอง กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัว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 แล้ว
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ พวกเราช่วยเขาได้
อย่านะอย่าเข้ามา ช่วยผมด้วยอย่าเข้ามา ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เด็กคนนี้ก็จำฝังใจเหมือนกัน ตอนที่เห็นสัตว์ประหลาดฆ่าคนต่อหน้าต่อตา
ลีน่าจังเหรอ
ความทรงจำนั้น เราจำเป็นต้องลบมันทิ้งไปซะ นั่นก็เพื่อเด็กคนนั้นเอง ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราแวะไปซื้อนมให้เจ้านี่ก่อนดีไหมล่ะลูกนะ
ค่ะ
<laughs>
ในโลกใบนี้ เรื่องบางเรื่องถ้าไม่รู้ชีวิตจะเป็นสุขสักกว่าอย่างนั้นนะ
กลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอ
หัวหน้าครับ
นายเข้ามาร่วมทีมกับเราได้2 เดือนแล้วนะ คงจะเจอสิ่งที่ขัดแย้งในตัวเองแล้วละสิท่า ในช่วงนี้นะไม่ว่าใครก็ต้องมีข้อกังขาในงานของตัวเอง
ไม่ว่าใครเหรอครับ
เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาเคยเป็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไหนเป็นเรื่องจริงไหนเรื่องไม่จริงแล้วก็อยากค้นหาคำตอบ เข้าใจใช่ไหม สัตว์ประหลาดนะมันมีอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วตกลงว่าสัตว์ประหลาดนะมันมาจากไหนกันแน่ ถ้ามันกินคนเป็นอาหารจริง และทำไมมันถึงไม่ออกอาละวาดกลางเมืองที่มีคนมากๆล่ะ ยิ่งเราคิดหาคำตอบให้ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นไปเท่านั้น
เพราะฉะนั้น จะให้ผมเลิกคิดเหรอครับ เพื่อให้อยู่อย่างเป็นสุข ผมต้องเลิกตั้งข้อสงสัยและต้องตามหน้าที่โดยไม่ต้องคิดอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
โคมง ทั้งหมดนี้นะ มันขึ้นอยู่กับเธอ
ครับ
มันก็จริงอยู่นะ เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำตามคำสั่ง แต่ว่า อะไรคือความจริงที่เราควรยึดถือ คนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจ ก็คือตัวของเราเอง ฉันขอตัวนะ
ความทรงจำที่ถูกสัตว์ประหลาดทำร้าย ไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกลบทิ้งไปเลย ผมเอง อยากจะเก็บมันไว้ตลอดไป แต่ว่า อันตรายที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้น กำลังจะเข้ามาเยือนเมืองนี้ แต่ตัวผมในตอนนั้น กลับไม่นึกเอะใจเลยแม้แต่นิดเดียว
ถ้าไม่พอใจ จะไม่ออกไปร่วมรบก็ได้นะ
ขอบคุณนะ
เพราะอยากเจอริโกะ จนถึงสู้มาจนทุกวันนี้ไง
สัตว์ประหลาด รวมพลังประกอบร่างกับโคมง
เซ็ตรวมพลังประกอบร่าง
ติดตามชมยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัสในตอนต่อไป